สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับน้องเดฟลินน้องเดฟลินทำอะไรครับ อุ้ย <laughs> อุ้ย ไหนเล่นยังไงอันนี้เครื่องนี้เล่นยังไง สาธิตหน่อยครับ สาธิตหน่อยเล่นไง น้องเดฟลินครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะ ของบอสการกับบอสบอม แห่ง The Fitness Thailand
ไม่ใช่สิ
ใช่สิเอาแล้วไม่เป็นไรอ่ะ The Fitness Thailand ไหม ของพี่เดฟอ่ะ The Fitness ไหม
โอ้ย
ไม่ใช่เหรอ The Fitness เป็นของใคร
ควันนี้
ของเดฟลิน <laughs> ของเดฟลินเพราะว่าเป็นของคุณพ่อ เล่นแล้วนะ เล่นแล้วนะ พังแล้วพี่เดฟพังแล้ว
ทำไม่ฟังเลย
The Fitness ไม่ใช่ของคุณพ่อเหรอ เป็นของพี่เดฟเหรอ พี่เดฟเป็นคนสร้างเหรอ ส่องทางไกลเนี่ยเห็นส่องทางไกลเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยส่องทางไกลเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ย เนี่ย ส่องทางไกลเนี่ย
อืม โอ้ไม่เอาพี่คนเอาโทรศัพท์คนนี้อืม
ไป อ่ะจะเล่น iPad ละ
พี่เล่นดู
พี่เดฟ พี่เดฟทำอะไรนะเมื่อกี้ใครซื้อให้นะ ใครซื้อขวดนมให้ นะรู้ดีจริงๆ ใครซื้อขวดนมให้หนู
เนี่ยอ่ะ
จริงเหรอเสือไหนอ่ะ สวยไหมอ่ะมันโชว์หน่อย
นี่ ให้สวย
ไม่สวยเอ้า
มันมันเป็นสีฟ้า
เป็นสีฟ้ามีกี่อันหนึ่งสองสามอัน
นิดเดียวเองแม่
นิดเดียวเอง
เนาะ ไม่มีแค่นี้เนาะ
น้อง
แค่นี้เอง
แค่นี้เองเหรอ
อืม
จริงเหรอ ไหนอ่ะ ใหญ่เท่านี้ไหม ใหญ่เท่านี้ไหม เสียเดฟ ได้พ่อมากเลยผมเนี่ย ชอบชอบเนี่ย ดัดยังไงให้เป็นทรงเนี่ย พี่ฟอน
อื
ว้าวอยากกวนเนาะ
ม
พี่ฟอน อย่าเล่นกับน้องอย่าน้องกลัวน้อง ดูอะไรเนาะ
แต่
ขนมป๊อแป๊ะเหรออ่ะโอเคไม่แย่งกันลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ ขนมป๊อแป๊ะกินแล้วมันเป็นยังไง
แม่นี่มันจะกรอบกรอบ
มันจะกรอบกรอบพี่ฟอนต์ไปเอามาใหม่ก็ได้ลูกเอามาไหมครับ
แกะให้หน่อยมันจะกรอบกรอบ มันจะไม่ไม่อันนี้ไม่ดี
ให้พี่หญิงกิน
มันจะเป็นแบบนี้
มันกินยังไงนะ present ด้วยนะ
อ๋อ
กรอบกรอบมากคือ
เดี๋ยว present
ขนม
มันพอ
ด้วยนะ
ป๊อแป๊ะเหรอ
มันจะเป็นผงแล้วจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาใส่ปากแล้วจะมันจะ
ดังยังไงนะมันดังยังไงนะ
แอบป๊อแปะในปาก
แต่ป๊อแป๊ะในปากก็เลยเรียกว่าขนมป๊อแป๊ะ ครับขอบคุณค่ะ ป๊อปแปะป๊อปแปะในปากเหรอไหนไหนหนูกินกินให้ดูหน่อย
ไหนลองกินให้ดูดิไหนลองกินให้ดูดิ
อ่ะดับเบิลอา
อ๋อ
อ่าอ่า อ่า
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
ไหน เปรี้ยว เนี่ยเลอะปากอ่ะ ป๊อปแปะป๊อปแปะ
อะไรล่ะ
มันชื่อขนมป๊อปแปะเหรอ
มันดังเนี่ยดูดิฟังเสียงมันดังมากในปากอ่ะ
ขนมป๊อปแปะ อืม
โอ้ได้ได้ได้แล้วแค่ได้แล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหมครับ ยืน
มันไม่แกะค่ะค่ะ
อร่อย
อร่อย อร่อยมาก
หวานมาก
หวานมาก
ปล่อยใยดิสไปเดอร์แมนอ่ะ
มาม่าเด็กบิงได้ซื้อนมมากกว่า
<laughs>
น้องไม่ได้ลงกันรถเลยว่า ซื้อนมสีฟ้ามาด้วยโอ้โหโคตรฉลาด ฉลาดนะน้อง
กินนมแล้วฉลาดเหรอ
อ้าปากอยู่ได้ไหมใครให้ ยังไง
ไหนป๊อปแปะ
แม่แม่นี้เดียวเองนะ
จ้า
น้องเอามาตอนนั่งตอน
มันไม่ออกอ่ะ
เจ้ายังไม่ได้
นะ
ใส่อ่ะ
บีบเลย
ป๊อปไหม
แลบลิ้นดิ
เนี่ย
เฮ้ยนี่ได้ยินอยู่
กินไหมเอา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 ไหม
ขนมป๊อปแปะ
เอ๊ะ
ไม่ต้องกลัวก็มันเปรี้ยวไม่ใช่เหรอลูกเคยกินแล้วใช่เหรอ อ่ะ
ขนมป๊อปแปะ
แปะไหม
เฮ้ยไหม
แตกในปากเลยอ่ะดังป๊อปแปะเลยอ่ะอ๋อ
มันดังในปาก
เดี๋ยวให้ให้ไป
ต้องเอาไก่ตัดลูกมันฉีกยากค่ะ
เดี๋ยวมา
ขนมอันนี้นะจ๊ะ
ให้ให้ ให้หน่อย
อ๋อมันแตกในปาก
ใช่มันแตกในปาก
เออ
อ๋อ
มันเทยากไง
หกคนเลย
ให้น้ำปอนฟังเหรอ
ไหนพี่เดพี่พี่ฟอนโชว์สิ
แกะ โอ้ไม่ได้ไม่ต้องใช้กรรไกรตัดอ่ะ ต้องแกะให้ฟอนหน่อยสิก็นี่ไงก็ถึงแม่ถึงบอกว่ามันมันแกะยาก
ขนมป๊อปแปะเด็กๆชอบอ่ะสันต่างซื้อขนมป๊อปแปะ
ใจหมดเลย
ทำอะไรพี่เอ๋
ตกใจหมดเลย
<laughs>
กินป๊อปแปะ
อ๋อพอไปในปากอย่างเงี้ย
กินขนมป๊อปแปะ เนี่ยซื้อเขาออกจะไฮโซเรียกป๊อปแปะ
อืม
เอ้ยแต่มัน popping popping candy
ใช่
ไอ้เด็กจะซื้อมา
เขาเรียกป๊อปแปะ เรียกเป็นคนซื้อเหรอครับ
ใช่
ไม่ใช่คุณพ่อเหรอ เรียกเอาตังค์ที่ไหนซื้อ
มันดังไหม
เฮ้ยนางดีมากเลยอ่ะอุ้ยแก้ม อุ้ยมันแตกดี ไปแกล้งพี่เอ๋ กินหมดซองแล้วเนี่ย ไปแกล้งป้าเอ๋
แม่
กลัวทำไม
กินแล้วก็ยังจะกลัวอีก
ไปแกล้งเขาอีกแล้วไปแกล้งเขาอีกไปแกล้งเขา แกล้งพ่ออีก ไหนแปะยังแปะยัง แปะยังฟังเสียงนี่ ขอโทษนะพี่ เออ มาแกล้งพ่อ แกล้งคุณพ่อ
ช่วงแรกให้ออมช่วยคุย
เย้ย มานี่มานี่ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา เก็บ
พี่บอล พี่บอล
ตัวเองอยากเล่นแล้วก็บอกให้พี่ฟอน เอาไปเก็บเนาะ เก็บก่อน เอาเก็บก่อนนะพี่เดฟน้ำจะหักนะครับ
ป๊อปแป๊ะป๊อป
ป๊อปแป๊ะหมดยังหมดยังเร็ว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 พี่ฟอนกินหมดแล้ว
ไงไง
ไปเร็ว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  ไปแกล้งพ่ออีกแล้ว <laughs> แค่เนี้ยมาแค่เนี้ย โอ้ยพี่เดฟ สีสันของบ้านเอ้ยหมดยังแตกยังอ้าปากอ้าปาก <laughs> เอา เดี๋ยวพี่เดฟจะ
ให้หญิงดูดิให้หญิงดูดิ
อุ้ยมันแตกดังมากเลยค่ะ อยากอร่อยเวอร์ขนมปอแปะ ขยันวิ่งแท้เด็กอร่อยไหมขนมปอแปะ ยังไม่ลงเลย เทดีๆเทดีๆ เทอย่างนี้พี่เดฟพี่เดฟเทอย่างนี้ อือหือ อืม อืมแตกในปาก อือหือ โอ้โห โดนเด็กหลอกแล้ว โอ้โห อืม มันรสชาติมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามันแตกในปากค่ะ ขนมปอแปะของพี่เดฟลินนะคะ อ๋อพี่เดฟ
วางที่วางที่วางวาง วางอยู่
อืม มันจะเป็นเม็ดชมพูชมพูอ่ะ
ให้เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่
มันแตกไม่เลิกอ่ะ เอ้ยมาเอาแก้วให้คุณชายออมสินนะคะวันนี้มาประชุมที่บ้านบอสค่ะ แก้วแก้วแก้ว อยู่ไหนล่ะ พี่ออมสินเอาแก้วไหนอ่ะ มีแก้วไฮโซเกิน
มาเอา เอาเอาเลยครับ
เนี่ย แก้วไหน อยู่ไหนอ่ะ เปิดไฟไหม เปิดไฟมันมองไม่เห็น มาทุกวันมาบ่อยมากช่วงแรกๆจนเหมือนกับว่า เป็นบ้านตัวเองแล้วก็เนี่ย มาบ้านบอสนะคะ อยู่กับบอสมาเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะ ทำงานตั้งแต่ the fitness สาขาแรกนี่กินเยอะเดี๋ยวก็อ้วนขึ้นมากำลังจะลดน้ำหนักเนี่ย นะคะ คุยงานทีก็จะแบบนี้ค่ะ กินเหล้ากันกินเบียร์กันนะคะ ปกติถ้ามานอนบ้านบอสก็จะเนี่ยค่ะ นอนตรงห้องนี้ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ บอส พอละมั้งเอาอะไรอีกอะ
เอาโซดา
คือบ้านนี้ก็คือ บอสก็คือมาบ่อยจนเหมือนแบบรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนแล้วนะจ๊ะ หูเบิดละค่ะพี่น้อง ไปก่อนนะนะ ปิดไฟด้วย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะจ๊ะ